กระบวนการยุติธรรมง่ายนิดเดียว เรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่หลายคนมักคิดว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนเฉพาะด้าน และหากจะทำความเข้าใจก็คงต้องไปเรียนกฎหมายสัก สี่ถึงห้า ปี หรือไม่ก็ต้องทำงานในด้านกฎหมาย จึงจะเข้าใจสักที ทั้งๆที่จริงแล้ว เรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยาก และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอยู่เสมอ และจะเป็นอะไรไป หากเราจะลองทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย เพราะสิ่งที่เราคิดนั้นอาจไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เรื่องกระบวนการยุติธรรมหากจะแปลความหมายที่เข้าใจง่ายก็คือ การที่มีผู้กระทำผิดกฎหมาย หรือเกิดความขัดแย้งระหว่างกัน และมีบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นตำรวจ อัยการ ศาล เข้ามาดำเนินการทำหน้าที่ตัดสินตามที่กฎหมายกำหนด กระบวนการดำเนินคดีทางอาญา ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนในสังคม เป็นกระบวนการที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในสังคม เป็นการดำเนินคดีกับบุคคล กลุ่มคนหรือองค์กรที่ทำผิดกฎหมาย และกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม เช่น การทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะถึงแก่ความตายหรือไม่ การปล้นทรัพย์ ลักขโมย การฉ้อโกง หรือแม้แต่การนินทาว่าร้ายให้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดำเนินคดีอาญา ประกอบด้วย เจ็ด คนหลักๆด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ผู้เสียหาย คือผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของบุคคลอื่น หรือผู้ถูกละเมิด ทั้งทางร่างกาย ทรัพย์สิน และโดยวาจา สอง ผู้กระทำผิด คือผู้ที่กระทำความผิดตามที่กฎหมายระบุไว้ รวมถึงผู้ที่ทำการละเมิดผู้อื่นด้วยวิธีการต่างๆ สาม ตำรวจ หรือพนักงานปกครอง คือผู้มีหน้าที่จับกุมผู้กระทำผิด และรวบรวมพยานหลักฐาน โดยการสืบสวน สอบสวน และเก็บพยานหลักฐาน เพื่อจัดทำสำนวน สี่ อัยการ หรือเรียกอีกชื่อว่าทนายแผ่นดิน คือผู้ที่ตรวจสอบสำนวนจากตำรวจ และให้ความเห็นในคดี เพื่อเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณา ห้า ศาล คือผู้ที่พิพากษาคดีตามที่กฎหมายกำหนด หก ทนายความ คือผู้ที่ช่วยดำเนินคดีแทนผู้เสียหายและผู้กระทำผิด รวมถึงทำสำนวน รวบรวมพยานหลักฐาน เสนอต่อศาลด้วยเช่นกัน เจ็ด เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล ในกรณีที่ผู้ต้องหาโดนคำพิพากษาให้จำคุก หรือถูกคุมประพฤติ ขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา แบ่งออกได้เป็นสามส่วน ขั้นตอนที่หนึ่ง การดำเนินคดีอาญาก่อนพิจารณาคดี เมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น หรือกรณีที่ผู้เสียหายถูกละเมิดไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย ทรัพย์สิน หรือในทางเสื่อมเสียชื่อเสียง และต้องการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด ขั้นแรกต้องไปร้องทุกข์ หรือแจ้งความกับพนักงานสอบสวน หรือที่เรารู้จักกันคือ ตำรวจ โดยตำรวจจะสอบถาม รวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งเอกสาร วัตถุ หรือพยานบุคคล และไปดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดมาสอบสวน และควบคุมตัวเอาไว้ ซึ่งผู้กระทำผิดที่ถูกจับกุมจะเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ต้องหาโดยทันที จากนั้นตำรวจจะส่งสำนวนพร้อมความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องไปยังอัยการเพื่อฟ้องศาลต่อไป อย่างไรก็ตาม ผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องคดีต่อศาลได้เอง แต่วิธีนี้ศาลต้องมีการสอบถามรายละเอียดของคดีก่อน เรียกว่าไต่สวนมูลฟ้อง หากเขียนคำฟ้องไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย ศาลอาจไม่รับฟ้องกับคดีที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่สอง ระหว่างการพิจารณาคดี เมื่อตำรวจจับกุมผู้ต้องหาและจัดทำสำนวนเรียบร้อยแล้ว ก็จะเสนอต่ออัยการเพื่อตรวจสอบและให้ความเห็น เมื่ออัยการเห็นว่าสำนวนที่ส่งมานั้นมีหลักฐานชัดเจน ก็จะเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณาคดี แต่ในทางกลับกัน หากอัยการเห็นว่าหลักฐานตามสำนวนที่ส่งฟ้องไม่เพียงพอ ก็จะเสนอไม่สั่งฟ้องและปล่อยตัวผู้ต้องหาไป ในการพิจารณาคดีของศาลมีอยู่ด้วยกันสามศาลคือ ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ และศาลฎีกา ซึ่งจะสิ้นสุดที่ศาลไหนนั้นขึ้นอยู่กับความพอใจในผลการตัดสินไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายผู้เสียหายหรือโจทก์และฝ่ายผู้ต้องหาหรือจำเลย ขั้นตอนที่สาม หลังการพิจารณาคดี เมื่อศาลได้ตัดสินโดยเห็นว่าจำเลยมีความผิดจริง ก็จะพิพากษาลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งมีมาตรการจากเบาไปหาหนักด้วยกัน ห้า วิธีคือ หนึ่ง ริบทรัพย์ สอง ปรับ สาม กักขัง โดยจะกักขังไว้ในบริเวณที่เรียกว่าสถานกักขัง สี่ จำคุกไว้ในเรือนจำหรือทัณฑสถาน ห้า ประหารชีวิต แต่หากศาลพิจารณาแล้วว่าไม่ผิด ศาลก็จะพิพากษายกฟ้องจำเลยและปล่อยตัวไป จากเรื่องราวทั้งหมดจะเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เรื่องยาก หากเราทำความเข้าใจ ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น และเชื่อมั่นว่ากระบวนการดังกล่าวมีความยุติธรรมแล้ว